เอ่อถ้าเหตุการณ์ของเมื่อคืนนะครับที่พิษณุโลกเองเนี่ยเป็น แนวรอยเลื่อนที่ต้อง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 ยอมรับนะวันนี้ว่าเป็นรอยเลื่อนที่ อยู่ใต้ดินที่อยู่นอกเหนือ
ค่ะ
สิบหก กลุ่มรอยเลื่อนมีพลังที่กรมทรัพยากรธรณีเคยประกาศไว้นะครับในในตั้งแต่ปี
ค่ะ
หกสาม ตั้งแต่อดีตจนถึงปี หกสาม นะครับอันนี้อันนี้ยังไม่ไม่ไม่ได้นับรวมนะครับเป็นรอยเลื่อนใหม่ครับ
ค่ะ อ๋อ คือเพิ่งเจอเลยใช่ไหมคะ ถ้าแบบนี้
ใช่ครับก็คือเป็นรอยเลื่อนที่พิเศษกว่าที่อื่นๆเพราะว่าเขา เป็นรอยเลื่อนที่ถูกซ่อนอยู่ใต้ดินมันไม่มองมองไม่เห็นจากภาพดาวเทียมหรือภาพทางอากาศข้างบนเลยว่าเขาอยู่ตรงไหนนะครับมันเป็นอยู่ในพื้นที่ราบราบๆไปอย่างเงี้ยแล้วมีถูกซ่อนตัวอยู่ใต้ใต้ใต้พื้นดินลงไปนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ เอ่อ ถ้าเกิดว่าอย่าง อย่างดิฉันเองไม่ ไม่ได้มีความรู้เรื่องของธรณีวิทยานะคะอาจารย์ เราควรจะกังวลกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้ไหมคะอาจารย์
เอ่อโดยปกติแล้วนะฮะแต่นี้ไม่ไม่เฉพาะประเทศไทยประเทศเพื่อนบ้านก็ตามนะหรือที่อื่นๆถ้าเป็นรอยเลื่อนที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ดินนะครับภาษาอังกฤษมันก็มีชื่อเรียกเนาะคล้ายๆกันเนี่ยคือ
ค่ะ
hidden fault เนี่ยก็
อือฮึ
ก็ไม่ต้องกังวลมากเพราะว่ามันจะเป็นรอยเลื่อนถูกซ่อนตัวใต้ดินที่ส่วนใหญ่แล้วจะมีพลังน้อยกว่ารอยเลื่อนที่มีพลังที่ปรากฏแนวบนผิวดิน
อ๋อ
นะครับหมายความว่าหมายความว่ามันจะก่อให้เกิดแผ่นดินไหวได้ได้ประมาณเนี้ย สี่จุดห้า ไม่เกินห้า
อ่า
เกิดหนึ่งเกิดสองบ้าง และก็ความถี่ก็เกิดน้อยมาก
ค่ะ
ในอย่างพื้นที่ตรงนี้เองเนี่ยตามข้อมูลสถิติที่มีเครื่องมือวัดแผ่นดินไหวในประเทศไทยของกรมอุตุนิยมวิทยาและของกรมทรัพยากรธรณีแล้วเนี่ยย้อนหลังไปประมาณสักหกสิบปีก็ไม่เคยมีเลยพื้นที่นี้
อืม
นับย้อนหลังกว่านั้นอีกนะครับประวัติศาสตร์ก็ไม่เคยมี
ค่ะ
นะครับว่าว่านับเกือบร้อยปีอ่ะไม่เคยเกิดเลยในพื้นที่ตรงนี้ไม่มีข้อมูลมาก่อนเลยว่าเขาเกิดแผ่นดินไหวได้
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้ว แล้วรอยเลื่อนใหม่ที่เราบอกว่าเราเพิ่ง เพิ่งจะเจอเนี่ย เพราะว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเนี่ย มันจะมีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นในพื้นที่อื่นอีกไหมคะอาจารย์
เอ่อพื้นที่อื่นมีไหมก็ต้องตอบว่ามีนะครับไม่ใช่ไม่มีก่อนหน้านี้ก็มีแต่ว่าเขาไม่เขาก็อยู่ระดับประมาณเนี้ยฮะอย่างอย่างที่ถลางเองก็ประมาณเนี้ยก็ระดับสี่นิดๆนะครับแล้วก็ก็ที่อื่นๆก็แต่ว่าที่อื่นระดับสองระดับสามหนึ่งสองนี่เยอะนะอย่างเชียงใหม่นี่ก็มีนะฮะที่ตัวเมืองเชียงใหม่ก็มีแต่ว่ามันน้อยกว่านี้คนไม่รู้สึกรับตรวจวัดได้เฉพาะสถานีวัดแผ่นดินไหวขนาดหนึ่งขนาดสองมันมีอยู่แล้วแต่ได้ได้แค่ประมาณแค่นี้แหละครับรอยเลื่อนที่ถูกซ่อนตัวใต้ดิน
อืม ค่ะ อืม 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 ค่ะ อาจารย์เรื่องของจุดซ่อนตัวที่อยู่ใต้ดินที่เราพูดถึงเนี่ยนะคะ ปกติแล้วเนี่ย อ่ะ อย่างบ้านเราวันนี้ที่เจอก็คือระดับ สี่จุดห้า เนี่ย มัน มันสามารถแรงได้อีกไหมคะอาจารย์
แรงได้อีกไหมตามสถิติข้อมูลก็ถือว่าที่ถูกซ่อนตัวนี้น่าจะใหญ่ที่สุดในในข้อมูลเราแล้วนะฮะที่มี
อ๋อ อืม
ที่มีจากประวัติศาสตร์จากข้อมูลที่เราบันทึกได้เป็นวิชาการนะครับเราไม่เคยเห็นลูกลูกขนาดนี้มีแต่น้อยกว่านี้อันนี้นะครับ
อืม อืม